<laughs> ทำไมฉันไม่มีหน้าล่ะเนี่ย
อยากใส่ชุดเท่ๆบ้างอะแต่ไม่มี Robux เลย
ลาวาบา
เอ้ย เสียงใครอะ
ไม่มี Robux งั้นเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบักบริการเติม Robux กด gamepass แบบต่างๆ มากมาย VIP Server ขั้นต่ำเพียง 20 บาท แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
เฮ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
และไปสิครับ
เออ ก็ได้ เอ้ย ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เป็นเพราะลาวาบักงั้นเหรอ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ น่ารักจังเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนแล้วกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแมปที่มีชื่อว่า Speed draw นั่นเองยาฮู วันนี้มาแปลกมากเพราะว่าเรามาเล่นใน iPad นะคะเพิ่งทราบมาว่าปากกาเนี่ยมันสามารถวาดในนี้ได้ก็เลยแบบเฮ้ยงั้นแปลว่าฉันก็ไม่ต้องใช้เมาส์วาดอีกแล้วอะสิแต่ว่าจอมันก็จะแคบๆลงมานิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ตอนนี้เรากำลังรอห้องอยู่ซึ่งโจทย์ที่เราจะมาวาดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นยูริหรือจะเรียกว่าหญิงรักหญิงนั่นเองค่ะ Oh my god แบบว่า you so cute มากเป็นโจทย์ที่น่าเล่นมากไม่ต่างจากโจทย์ที่แล้วเลยก็คือชายชายยาโอยนะจ๊ะตอนนี้ก็รอห้องต่อไป30วิแล้วเดี๋ยวเราตัดมาเจอกันอีกทีตอนที่ห้องมันเริ่มแล้วนะคะโอเคตอนนี้ก็ผ่านช่วงโหวตไปแล้วนะคะต่อไปก็ถึงตาเราวาดบ้างแล้วเรามาดูกันนะคะว่าโจทย์แรกที่เราจะได้วาดเนี่ยจะเป็นโจทย์อะไรและจะวาดออกมาให้มันสื่อว่าเป็นยูริอย่างไรนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าความยากมันอยู่ตรงที่เรามีโจทย์อยู่แล้วเราก็เพิ่มโจทย์ให้มันไปอีกกลายเป็นว่าวาดยากมาไหนดูซิจะได้โจทย์อะไรเต็มเต็มดอกไม้ว้าวเป็นโจทย์ที่โคตรดีเพราะว่าถ้าสมมติเราเอาโจทย์ดอกไม้เนี่ยคือแบบให้ดอกไม้กันน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ป้า มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ยทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าก็ดีขึ้นจากรอบที่แล้วอยู่นะคะที่แบบรอบที่แล้วคือวาดแทบไม่ได้อุ้ย เอ้ยให้ดอกไม้แต่ดอกไม้ก็แบบว่าจะเละๆนิดนึงโอ้โห ในดอกไม้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยฉันขอให้1ดาวแล้วกันนะเธอคงไม่ว่าอะไร ความดอกไม้อะแกเป็นแบบว่าดอกไม้สีน้ำเงิน โจทย์คือดอกไม้วาดยามาจ้า เฮ้ยเอาไปสักเอาไปหนึ่งนั่นแหละ เฮ้ยคือไม่ได้จงใจจะโหวตน้อยนะเว้ยแต่มันไม่ตรงโจทย์จริงแบบมันไม่มีดอกไม้ในภาพอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยดอกไม้เอาไปเลย3ดาวจ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เรียกว่าดอกไม้เว้ยแล้วแบบดอกสุดท้ายทำไมมันแปลกๆนะ ดอกแรกดอกสองก็ได้อยู่อุ้ยว้าวอันนี้น่ารักมากเลยนะคะให้3เหมือนกันเลยน่ารักมากมีแบบเป็นสวนด้วยนะเป็นรั้วแล้วแบบเป็นสวนดอกไม้ใช่ปะ ใช่แหละน่ารักดีนะคะว้าวอันนี้ก็น่ารักอันนี้ให้3เหมือนกันเลยเฮ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเราเจอตัวจริงเหรอเฮ้ยเอาแล้วแอบหวั่นใจเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยโคตรน่ารักอะแก <laughs> ยังวาดไม่เสร็จเลยเบี้ยวเบี้ยวมากเวอร์แต่ก็ค่ะนั่นแหละแค่ได้วาดก็พอแล้วโอ้โหแล้วดอกไม้อันเท่าบ้านสูเอาไปส่องแล้วกันอันนี้แกต้นไม้บ้านแล้วแกดูดอกไม้ใหญ่ใหญ่เท่าบ้าน และผู้ชนะก็คือ ตึ๊ดโอ้ยเราติดอันดับด้วยนะคะอันดับที่3โอ้โหยขอบคุณที่โหวตให้นะคะน่ารักกันมากๆเลยอ้าวแล้วเราคนนี้หายไปไหนล่ะ โอ้โหยโจทย์นี้นี่มันดีจริงๆเลยต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นโจทย์อะไรวะเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะมาเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่โจทย์ต่อไปมากันเลยดีกว่าโอเคโจทย์ต่อไปมาแล้วนะคะเราจะได้เป็นโจทย์อะไร วันเกิดอู้ my god วันเกิดแบบคิดออกละมันก็คงจะคล้ายๆเดิมๆนั่นแหละ เฮ้ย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 ไม่ทันเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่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 เฮ้ยโคตรน่ารักอ่ะอู้ถ้าเราใช้ในคอมวาดนี่บอกเลยว่าไม่ทันนะขึ้นได้แค่หัว ว้าวน่ารักมากเลย แต่แบบน่าจะมีคนที่วาดสวยกว่านี้ปะนี่ขอให้แค่2เหรอเอา3ก็ได้ค่ะก็ต้องโจทย์แถมแบบหลายชั้นด้วย โอ้โห อันนี้มันเค้กหรืออะไรวะเนี่ยเหมือนยังทำไม่เสร็จเลยอันนี้ขอให้2ละกันแบบมันก็อาจจะแบบดูเป็นเค้กอยู่นิดนึงปะนิดนึงก็นิดนึงว้าวอันนี้น่ารักมากเลยค่ะเราขอให้3เลยแบบมีลูกโป่งทางซ้ายด้วยนะเฮ้ยน่ารักมากอุ้ยของคนอื่นเขาลงสีกันแต่ของเราแค่วาดอะ Speed draw แก ไม่ทันอะโอ้ อันนี้ ขอให้หนึ่งแล้วกัน คือดูไม่ออกจริงว่ามันคืออะไรแกมันอาจจะเป็นเค้กหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้เฮ้ยเนี่ยแกโคตรน่ารักมีเค้กด้วยเราแบบเอ้ย ความแบบแอบชอบกันแล้วแบบ Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยหรอเฮ้ยโคตรน่ารักเลยนะเว้ยมาวาดใน iPad แล้วแบบเหมือนงานมันเร็วขึ้นเยอะเลยอุ้ยอันนี้แบบเป็น body เลยนะคะนี่ให้3เลยน่ารักมากเลยเฮ้ยน่ารักมาก and the winner are เย้ ติดอันดับที่3อีกแล้ว ก็ขอบคุณที่โหวตให้นะคะน่ารักกันมากๆเลยมา เดี๋ยวเราข้ามไปโจทย์สุดท้ายกันดีกว่าอยากรู้แล้วว่าโจทย์สุดท้ายจะเป็นอะไรฟริวโอเคโจทย์สุดท้ายมาแล้วนะคะนั่นก็คือเสื้อสเวตเตอร์เหรอคือเสื้อกันหนาวใช่ปะคล้ายๆอุ้ยแบบเป็นหน้าหนาวเหรออุ้ยได้เลยได้เลยมา เฮ้ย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 ไม่ทันแล้วแต่ทันอยู่เด้อเอ้ยน่ารักมากเลยถือว่ารูปจะเล็กไปนิดนึงแต่ว่าคือเสื้อสเวตเตอร์คือมันคือเสื้อกันหนาวใช่ป่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแบบอาจจะแบบเสื้อแขนยาวอะคืออะไรอันนี้ไม่แน่ใจอะให้2แล้วกันอันนี้เสื้อสเวตเตอร์นี่มันใช่เสื้อกันหนาวปะคิดว่าใช่นะฉันคิดว่าใช่นะสเวตเตอร์เนี่ยเอ๊ะแล้วนี้ดอกไม้มาจากไหนก่อนมาสเวตเตอร์ตรงไหนเนี่ยอันนี้ให้1แล้วกันค่ะ <laughs> ไม่ต้องโจทย์ แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยคืออ่ะให้1แล้วกันอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันจะเอ้ยเขาให้วาดเสื้อไว้แล้วเธอวาดกางเกงมาทำไมเล่าไว้ใส่คู่กันนะใช้ให้2แล้วกันอะอย่างน้อยเธอก็วาดกางเกงมาต่อกับขาของฉันที่ฉันไม่ได้วาดกางเกงฉันวาดเสื้อโอเคเฮ้ยเนี่ยเสื้อนี่ไปเลย3ดาว <laughs> คือแบบที่ผ่านมาคือมันไม่มีใครวาดกับเกตปะแล้วพอมีคนวาดแล้วก็ต้องให้3 <laughs> มีคนวาดเสื้อมาสักทีเนี่ยโอ้ยโคตรน่ารักเลยเกณฑ์ไหมใส่เสื้ออยู่เห็นปะ น่ารักคิคุอาโนเนะมากเลยนะดูเสื้อสเวตเตอร์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสื้อสเวตเตอร์ของจริงมันน่าจะเป็นเสื้อกันหนาวแหละทุกคนคิดว่าใช่นะอ่ะแล้วสีฟ้าเฉยๆคืออะไรคือหนาวใช่ไหมแบบอากาศหนาวแล้วใส่เสื้อแบบว่าซูมเสื้ออยู่ตอนนี้เอาไป1เลยจ้ะ เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอคะอ๋อได้ค่ะและผู้ชนะก็คือปะเดอเอ้ย ในที่สุดเราก็ได้ที่1สักทีเย้ขอบคุณมากเลยค่ะเฮ้ยกว่าจะได้ที่1นี่ลำบากมากได้ที่3มาตั้ง2รอบแน่แต่อย่างน้อยยังติดอันดับนะคะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยาฮู